สวัสดีครับผมนายภูพิศนุ สงเอียดวันนี้จะพามาเที่ยว จุดชมวิวปากพลครับผม มันมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับผม ครับชายทะเลปากพลวิวสวยมากครับ สามารถมาชมกันได้ครับผม ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญจุดหนึ่งของปากพลครับผม มีแหล่งเรียนรู้มากมายครับผม เราไปดูสิ่งต่อไปเลยครับผม นี่ครับสถานที่ต่อไปคือต้นมะขาม เป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองของปากพลมาตั้งสมัยโบราณครับ ไปดูที่ต่อไปครับผม นี่นะครับสถานที่ต่อไป คือพระท่านจู เจ้าอดีตเจ้าวัดวัดปากพลครับผมเป็นพระที่ มีความสามารถพิเศษเป็นพระประจำตำบลของ นาปากพลครับผม ไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยครับผม สามารถสักการะได้ผม ไปเราไปดูจุดชมวิวครับผมสามารถดูได้ มีจุดพักผ่อนมากมายครับผม มีศาลานั่งเล่นเนี่ย มีที่พักผ่อนหย่อนใจครับผม นี่ครับต่อไปจะเป็นทะเลครับผม มีความสวยงามเป็นจุดหย่อนใจครับผม สามารถเห็นเกาะ และเรือประมงมากมายครับผม นั่นที่เห็นคือเกาะใหญ่ครับเกาะสี่เกาะห้าครับผมส่วนนู่นเกาะใหญ่ครับผม ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเกาะลาบครับผม ในตัดจากเกาะลาบก็เป็นปากพะยูนครับผม หลังจากเกาะสี่เกาะห้าก็เป็น เลมกวดครับผม ต่อไปเราไปดูสถานที่ต่อไปเลยครับผม ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สบายมากครับยาม ตอนเย็นๆครับผม มีที่นั่งเล่นเยอะมากมายครับผม สามารถพักผ่อนหย่อนใจมีร่มไม้ คอยบังแดดให้ครับผม เราสามารถจะนั่งเล่นตรงไหนก็ได้นอนเล่นตรงไหนก็ได้ครับผมตามสบายเลยครับผม มาปากพลไม่มีผิดหวังครับผมเรามาเที่ยวมาชมมากินของปากพลได้ผม นั่นครับผมก็จะเป็นเรือ ของจุดชมวิวปากพลครับผม สามารถนำลงได้แต่ตอนนี้เรือน่าจะชำรุดอยู่ครับผม เลย ไม่สามารถเอาลงน้ำได้ เป็นเรือที่พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวข้างนอกได้ผม ตอนนี้เราก็ถึงเรือที่ว่าผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับผม เรามาดูภาพชัดๆดูใกล้ๆครับผม เป็นเรือขนาดที่ใหญ่มากครับผมสามารถนั่งได้เป็น10 คนขึ้นครับผม ดู เป็นไม้อย่างเดียวครับผม น่าจะเป็นไม้สักครับผมที่เอามาทำเรือลำนี้ เป็นเรือที่ใหญ่มากสามารถ ตอบโต้คลื่น เอา นี่ได้ครับผม ลำนี้ก็ประมาณ3 ปี 4 ปีได้แล้วผม เป็นเรือที่พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวข้างนอก
แต่มันยังใหม่อยู่นะมึงว่าปะ แต่มันยังใหม่อยู่นะ
ใหม่มากครับผม
โอเคเขารักษาดีไง
ลำนี้คือ ทำอย่างเดียวผม ขึ้นบนได้ผมไม่เชื่อกันกระทืบได้ผม
โอเคแข็งแรงแน่นอนครับ
ยัง แข็งแรงครับลำนี้
มันคงไม่ใช่นุ่นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแน่นอนครับผม
ไม่เกี่ยวข้างหน้าก็น่าจะได้กลับลงสู่แม่น้ำเหมือนเดิมครับผม เราได้เจอแน่ผม มานะผมใครสนใจมาเที่ยวแบบคนครับ สถานที่สุดท้ายที่ผมจะพามาดูก็คือ สะพานสมัยโบราณครับผม สร้างมาตั้งแต่ สมัย โอ้ยจำไม่ได้ครับผมขอโทษด้วยขอไปด้วยครับผม สามารถเดินดูได้จนถึง สุดดินครับผมที่เขาได้ขุดลอกขึ้น ตรงข้างทางก็จะเป็นน้ำสามารถเล่นได้ครับผม สามารถเห็นคนทำประมง นี่ดูนกที่เล่นน้ำได้สวยงามผม บรรยากาศที่สบายผมที่นี่ นี่นะครับ เส้นทางที่นำมาสู่จุดชมวิววัดปากพลครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอหยุดคลิปไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณครับ